วันนี้ณอาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา นายวรวุฒิ กุลแก้ว เลขาธิการมูลนิธิทันตนวัตกรรม ในพระบรมราชูปถัมภ์ และนางสุพร ตรีนรินทร์ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาโดยมีวัตถุประสงค์ใน 3 ประเด็นหลักได้แก่ ดำเนินงานวิจัยและพัฒนาให้ได้นวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพจากพืชสมุนไพรเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูแก่ประชาชนผู้ที่มีปัญหาด้านทันตกรรม สร้างโอกาสและทางเลือกเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพจากสมุนไพรในพื้นที่ดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทางทันตกรรมที่สามารถผลิตขึ้นในประเทศภายใต้มาตรฐานสากลและสนับสนุนวัตถุดิบพืชสมุนไพรในพื้นที่ดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อใช้ในการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สุขภาพ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าวเพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้เกิดประโยชน์อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นเพื่อสร้างทางเลือกใหม่ในการพัฒนาอาชีพของเกษตรกรและประชาชนที่มีความสนใจในการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อผลิตเป็นเวชภัณฑ์